เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ
แล้วมายืนทำไมตรงนี้
มาดูวิวไง
ไหนเห็นมีอะไรเลย
ออกจะสวย
โอ้ เอา เป็นไร เป็นอะไร
แล้วมาทำอะไรเนี่ย
ไม่ทำอะไรซะหน่อย ที่นี่ไม่เหมือนเชียงใหม่ที่เขาพูดกันเนาะ เงียบดีอะ
เชียงใหม่ก็ไม่ได้ใจดีสำหรับทุกคนนะแต่แม่ออนใจดีสำหรับเรานะ
อืมบ้านแก้ว พี่วันนี้พี่ต้องกลับแล้วอะ
อยู่ต่ออีกสักวันไม่ได้หรอ เหมือนว่าวันนี้ฝนจะตกนะ ลดลง เขาก็คงไม่น่าจะมีแล้วอะ
อืม แต่พี่เอาไปคิดอีกทีแล้วกัน
อ้าวพี่ยังไม่กลับเหรอ
พอดีว่าฝนมันตกอะเลยกลับมาก่อน เออนี่แก้ว ดูบทให้พี่หน่อยสิ
เข้ามาสิ
เนี่ยที่พี่ไปทำที่อาจารย์ให้พี่มาคิดว่าโอเคปะ
ก็โอเคนะ
นี่นี่ดูตรงนี้ โอเคใช่ปะ เป็นอะไร
เปล่าก็นั่งดีๆสิ
เมื่อยอะ เป็นอะไร
เปล่าแล้วพี่ส่งเมื่อไหร่อ่ะ
ส่งอาทิตย์หน้า
อืม จะทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร
จะดูบทไม่ใช่เหรอ
ดูทำไม เก็บสิ เป็นอะไร
ว้าว
ทำไมหน้าแดง
ว้าว พัดลมตกอ่ะ
สปีดครับ
เอาใหม่ขออีกขออีก feel นึงขอ feel เพื่อนนะ
ฟิลเพื่อน
ขอ feel ไม่แสดง